อ่ะ วันเนี้ย เดี๋ยวจะมาเล่าที่มาที่ไป ของประเด็นดัง ที่ทุกวันนี้ผ่านมา 3-4 วันแล้ว ก็ยังไม่จบ เรื่องทั้งหมดผมจะบอกให้ มันเกิดมาจากอะไรรู้ไหม เกิดมาจาก ผู้ที่มาก่อนการ ผู้ที่ ทำตัวเป็นผู้รู้อนาคตทั้งหลายนี่แหละ ในขณะที่ ไก่แข่งขันกันอยู่ ยังไม่จบการแข่งขัน มีทั้งเต้นเยาะเย้ย มีทั้ง วิจารณ์ ตำหนิ สายพันธุ์ให้เขาเกิดความเสียหาย ในขณะแข่งขันอยู่เนี่ยผมเห็นแล้ว มี นกพิราบขาวของเราเนี่ย คาบข่าวมาบอกไม่ว่าจะเป็นในกลุ่ม แคปมา ส่งมาแจ้งในกลุ่มมั่งบางคนก็วิ่งมาหยิบมาให้ดู ว่า เขาเยาะเย้ย เขา ถากถาง เขา ด้อยค่าสายพันธุ์เรา แบบไหนยังไงบ้าง เราก็ไม่ว่า เราก็ปล่อยให้การแข่งขันจบทีนี้ พอผลการแข่งขันจบ พวกที่ทำตัวเป็นผู้รู้ก่อนการเนี่ย รับไม่ได้กับผลการแข่งขันนี่ครับ แพ้ครับ คุยทักทางไว้เยอะก่อนจบการแข่งขันพอหลังการแข่งขัน แพ้ครับ รับไม่ได้ครับ ทีนี้ห่อนกันเป็นฝูงเลย ฝั่งชนะทำยังไงอะฝั่งพวกผมอะ ซึ่งเก็บกดอยู่แล้ว เจ็บใจอยู่แล้วใครก็รักสายพันธุ์ตัวเองครับ ใครก็รักองค์กรตัวเองครับ ผลยังไม่จบ โดนถากถางโดนรังแกขนาดนี้ พอผลการแข่งขันจบ พวกผมได้รับชัยชนะ ฝ่ายรับชัยชนะ ก็ประกาศชัยชนะครับประกาศชัยชนะ ทีนี้คนที่ไม่รู้ เหตุการณ์ต่างๆคนที่โลกสวย ก็ไปรวมกลุ่มกับ แก๊งผู้รู้ก่อนการทั้งหลายหรือคนที่ไม่ชอบโกเซมฟาร์มทั้งหลาย รวมกันเป็นฝูงเลยดิครับ หาว่าได้ทีขี้แพะไล่มั่งหาว่าไม่มีน้ำใจเป็นนักกีฬาบ้าง ท่านลองคิดเอาครับ ถ้าเป็นท่านโดน กดดันโดนถากถางในขณะที่ยังแข่งขันไม่จบเนี่ยโดนด้อยค่าในสายพันธุ์เนี่ยโดนเต้นเยาะเย้ยเนี่ย ท่านจะรู้สึกยังไงครับ พอกลับมาชนะเนี่ย ท่านจะรู้สึกสะใจเหมือนที่ผมเป็นบ้างไหม